นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนใหม่มา เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนแนะนำตัวทีละคนนะลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรกนก อิ่มอารมณ์ ชื่อเล่นชื่อต้นข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญมณี ดีกลาง ชื่อเล่นต้นหอมค่ะ
เดี๋ยวหนูสองคนนะคะ เดี๋ยวเดินไปนั่งที่ว่างตรงด้านหลังเลยค่ะ ทางนู้นเลยลูก ค่ะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยจับคู่กับเพื่อนในห้องนะลูก จากนั้นเนี่ยให้พวกเราเนี่ยไปทำรายงานนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุโขทัยนะลูก โดยพวกเราเนี่ยสามารถที่จะไปเปิดหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ทุกคนรับทราบ โอเค เยี่ยมมากค่ะ
ช่วยเขียนรายงานประวัติศาสตร์สุโขทัยอย่างละเอียด ก๊อปปี้ วาง จบปะ
จะดีเหรอต้นข้าว แบบนี้ก็ไม่ได้ความรู้เลยนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ แค่นี้ก็มีงานส่งครูแล้ว
รายงานประวัติศาสตร์เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ทำเสร็จแล้ว ให้ AI ทำให้แป๊บเดียว
นี่ลอกมาหมดเลยเหรอ ทำเองไหมเนี่ย
ลอกมาเลยแบบนี้ก็ไม่ได้ความรู้สิ
ไม่จำเป็นหรอก ยังไงงานก็ออกมาดีอยู่แล้ว
ใช่ ให้ AI ทำให้ยังไงก็เป๊ะอยู่แล้ว
ครูคะ เอางานมาส่งค่ะ
เก่งมากเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ครบกำหนดส่งงานของพวกเราแล้วเนาะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ คู่ของต้นข้าวกับต้นหอมนะคะ ที่ส่งงานก่อนเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้แต่ละคู่ออกมานำเสนองานของตัวเองนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ทำไงดีอะต้นข้าว เรายังไม่รู้เรื่องเลย แล้วเราจะ present ยังไง
ไม่รู้อะสิ
อ่ะ ขอคู่ของต้นข้าวกับต้นหอมเชิญก่อนเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวสองคนกลับไปนั่งที่ก่อนนะลูก เดี๋ยวเชิญคู่ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะเก่งจริงที่ไหนได้พึ่ง AI สุดท้ายสมองก็ว่างเปล่า
ไม่เอาไหนเลยจ้า ไม่เป็นไรนะ ทุกคนเคยทำผิดพลาดมาก่อน
เราอะใช้ AI ช่วยได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดแบบนี้
เดี๋ยวมาช่วยกันทำรายงานใหม่นะ หาข้อมูลจากหนังสือและอินเทอร์เน็ตแทนนะ
ขอบคุณนะ
ต่อไปเรามาใช้ AI ให้ถูกวิธีกันนะ
เย้ เสร็จแล้ว
ปะเอางานไปส่งกันเถอะ
ครูคะหนูเอางานมาส่งใหม่ค่ะ
โอเค ไหนขอดูหน่อยค่ะ มันต้องอย่างนี้สิ จริงๆ ครูรู้อยู่แล้วนะว่าพวกหนูไม่ได้ทำงานด้วยตัวเองใช่ไหมคะ หนูใช้ AI ช่วยใช่ไหมลูก เพราะว่ามีความแตกต่างกันเนาะระหว่างการใช้ AI กับการที่หนูทำงานด้วยตัวเอง หนูสามารถใช้ AI ช่วยในการทำงานได้นะคะ แต่ควรทำให้มันเหมาะสมมากกว่านี้ ครั้งต่อไปคุณครูหวังว่าพวกหนูจะนำ AI เนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานให้เหมาะสมมากกว่านี้นะลูก
ค่ะครู ต่อไปนี้พวกหนูจะใช้ AI ให้ถูกต้องและเหมาะสมมากกว่านี้ค่ะ
เนี่ย ต่อไปเนี่ยจะค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองจะไม่พึ่งเฉพาะ AI อย่างเดียวอีกแล้ว
ก็แหงอยู่แล้วแหละ ถ้าพวกเธอใช้ AI ทำแทนทุกอย่างเหมือนแต่ก่อน สมองของพวกเธอก็จะกลวงว่างเปล่า
ที่สำคัญความรู้ต้องมาพร้อมกับความซื่อสัตย์ด้วยนะ
ป่ะกลับบ้านกันเถอะพวกเรา